กันเอง ทำแบบนี้นะไม่ถูกใจพ่อ เก่งมากใช่ไหม
ก็พอตัวพี่ค่ะ
ถ้าเก่งมากเป็นคำสั่งของพ่อ พ่อขอสั่งให้เจ้าสองคนมาลองฝีมือให้พ่อดูเดี๋ยวนี้
ได้พี่เสร็จพ่อ
นรังสรรค์ด้วยไป
ตั้งใจนะลูกนะ
เนี่ยค่ะผมฉันไม่กลัวพี่
เก่งกันจริงๆทะเลาะกันอยู่ได้ ไม่เว้นแต่ละวัน เก่งมากนะนรังสรรค์สิงหานุวัฒน์ เดี๋ยวเจอกู เลาะกันอยู่ได้ไม่เว้นแต่ละวัน
ตอนนี้ ถึงม่านมันนาเลแล้วเพราะฉะนั้นร้องเรียกดูซิว่าจะมีใครออกมาต้อนรับเราหรือไม่
ข้างใน มีคนอยู่ไหม บัดเดี๋ยวนี้ องค์จอมกษัตริย์ สุวรรณภูมิเอ้ย สุวรรณราชา สุวรรณราชา เสด็จแล้ว เงียบสักไงพี่ครับพระองค์ท่าน
มาต้อนรับ
ไม่มีพี่
มึงมันเรียกไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าเมือง ลองเรียกดูซิว่าจะมีใครมาต้อนรับเราหรือเปล่า
มึงเรียกยัง
เรียกแล้ว
เอ้า ทางไหนอ่ะ ทำอะไรกัน เอ้า ทางไหนอ่ะมีใครอยู่ไหมออกมาต้อนรับหน่อยเร็วลมพัดตึ้ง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  ของท่าน เงียบกริบเลยแม่ค่ะ
เหี้ยจริงๆ
ไม่มีคนอยู่เลยหรือไงวะมึงลองเรียกอีกทีดิ
โอ้ และเมื่อกี้นี้เล่นลมพัดตึงไปแล้ว ไม่ต้องหนี อยู่เฉยๆข้างในอ่ะ มีใครอยู่ไหม ออกมาหน่อย เร็ว เร็ว เฮ้อ ขอเดชะพระองค์ท่านยังเงียบอยู่เลยพี่ค่ะ
อะไรวะ เมืองนี้ไม่มีคนเลยเหรอ
ต่อสมองเบอร์ไปแล้ว
ทำไมมึงเดินเซจังวะเฮ้ย
ไม่รู้โดนอีดอกไหนมามึง แย่เลย มันหัวตึบ นี่ครับ ไม่ครบ500อ่ะ
เออ แค่นั้นก็ดีนะ
ดี
เฮ้ยยังไงล่ะ
อ่ะ
มีใครมาเรียกอะไรยังไง
ไม่รู้นะมึง
เห็นเสียงวุ่นวายอยู่ข้างนอกไปดูสิ
เป็นพ่อแก่กูทุดงหมดแล้ว และประตูก็มี2ชั้นท่านด้วย ตอนนี้มีกรอยู่ไงต้องเอาลง เอ้า
โอ้โห
มึงขำอะไรวะ โอ้ แต่จะล่อเป็นมะม่วงเขาหน่อย ต้องเป็นแตงโมแล้วมึงอะ โอ้โห เอ้ยมาใครอ่ะท่านมาเนี่ย
มากับเจ้า
เจรจาเอง
มาดิกางเกงหรือหางกระแตเนี่ยมึงเนี่ย ท่านเป็นใครอ่ะ
เรามีนามว่าสุวรรณราชา เดินทางมาที่นี่เพราะว่าจะมาพบพระสหายของเราที่มีชื่อว่ากฤษดา
กฤษดา
ถูกต้อง
มาไหม
นำเครื่องราชบรรณาการมามอบให้กับเพื่อนเรา
อ๋อขึ้นราชบรรณาการ
ใช่
มาจากต่างเมืองเลยเหรอ
ถูกต้อง
ท่านชื่ออะไรเนี่ย
สุวรรณราชา
สุวรรณราชาใช่ไหมมีธุระอะไรในเมืองเรา
จะนำเครื่องราชบรรณาการมามอบให้เพื่อนเรา
ถึงเวลาแล้วเนี่ยที่จะต้องนำเครื่องราชบรรณาการมา
ถูก
อ้าวแล้วท่านชื่ออะไร
ก็สุวรรณราชาไง
สุวรรณราชาใช่ไหมเป็นพระสหาย
ใช่
มาทำไมเนี่ย
มหากฤษดานำเครื่องราชบรรณาการมาถวาย
เครื่องราชบรรณาการมาถึงฤดูที่ต้องให้แล้วใช่ไหม
ถูกต้อง
ชื่ออะไร
ชื่อกฤษดา
กฤษดาเจ้ากู
มึงถามพวกคนน่ะ
ถ้างั้นเชิญเข้าไป
โอ้โห ตกใจอะไร
เลี้ยงไว้ยังไงเนี่ย ไอ้เขากินอะไรเนี่ยทำไมเขาใส่โตยัง
กินนมอยู่ในตัวใหญ่
โอ้พ่อแม่ได้กับบริษัทไฟฟ้า มึงบ้านลมพัดตึ้งอ่ะ จังไร เอาไปด้วยเลย แต่หัวเลือดหมดแล้ว ตลอกปกเปิก